蹴落としてきたお前よりも高め合った俺の方が強い。魔法帝になるまで死んでたまるか。みんなと一緒なら負ける気がしねえ。
ตอนนี้นะครับทางช่องของเรานะครับก็ได้สร้างกลุ่ม Black Clover M ขึ้นมานะครับซึ่งกลุ่มนี้นะครับสร้างมาเพื่อเอาไว้ให้ผู้เล่น Black Clover M ทุกท่านนะครับเข้ามาพูดคุยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลอัปเดตอีเวนต์กันนะครับหรือว่าโชว์กาชาอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเกมนี้นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มนี้นะครับจะไม่มีการโพสต์ซื้อขายแต่อย่างใดนะครับเพื่อที่จะเอาไว้พูดคุยนะครับหรือว่าเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการหาข้อมูลต่างๆภายในเกมเนาะหรือว่าให้ผู้เล่นท่านอื่นนะครับได้เข้ามาหาข้อมูลพูดคุยแลกเปลี่ยนกันต่างๆที่เกี่ยวกับภายในเกมนี้นะครับโดยที่ทุกคนนะครับจะได้ไม่ต้องเจอกับการโพสต์ซื้อขาย ไอ ดี ที่อยู่เต็มกลุ่มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางช่องของเรานะครับก็เลยสร้างกลุ่มกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการที่จะซื้อขาย ไอ ดี นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมขอแนะนำร้าน Double P Shop นะครับเติมเร็วปลอดภัยไม่มี refund หากใครสนใจนะครับที่จะเติมเกม Black Clover หรือว่าเกมอื่นๆนะครับเพราะว่าทางร้านก็ได้มีหลายเกมที่ให้เติมเนาะก็ทักไปสอบถามราคากันได้นะครับสำหรับเรื่องราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับยังไงก็ทักไปสอบถามทางลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Black Clover M นะครับโดยเฉพาะคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงตัวละครที่แพงที่สุดในเกมณตอนนี้แล้วนะครับซึ่งนั่นก็คือ Asta Black นะครับหรือว่า Asta ครึ่งปีศาจนั่นเองนะครับโดยตัวละครตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัว Limited นะครับที่จัดว่าเทียบเท่ากับจักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสเลยนะครับก็เป็นตัวที่เป็นอีเวนต์เนาะซึ่งจะไม่เอาเข้าเป็นตู้ rate up นะครับก็เป็นตัวที่เอามาให้สุ่มเฉพาะอีเวนต์นั้นๆนะครับแต่ Asta ร่างปีศาจร่างนี้นะครับก็จะมีความแตกต่างกับจูเลียสตรงที่ร่างนี้นะครับจำเป็นจะต้องใช้ตั๋วพิเศษนะครับหรือว่าตั๋วสีม่วงในการสุ่มเท่านั้นนะครับหรือก็คือว่าจะไม่สามารถใช้ตั๋วธรรมดาในการสุ่มได้นะครับแล้วก็เนื่องจากที่ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครพระเอกเนาะแล้วก็เป็นตัวร่างปีศาจที่หลายๆคนรอคอยนะครับแล้วก็บวกกับความเทพนะครับที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีแล้วนะครับก็หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะตั้งหน้าตั้งตาคอยการมาถึงของตัวละครตัวนี้นะครับโดยเฉพาะสายฟรีนะครับหรือว่าสายเติมน้อยนะครับที่จะต้องมีการวางแผนในการใช้เพชรนะครับเพื่อที่จะสุ่มตัวละครตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นตัวที่แพงที่สุดแล้วเนาะแล้วก็ยังสามารถสุ่มได้สูงสุดเนี่ยแค่สองร้อยโลเท่านั้นนะครับซึ่งอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะครับสำหรับข้อมูลตัวละครของ Asta Black ร่างนี้นะครับว่าทำไม ควรที่จะมีติด ไอ ดี ไว้อย่างยิ่งเลยนะครับ โดยอย่างแรกนะครับสำหรับ แอสต้า นี้ก็จะเป็นสาย Defender นะครับสีแดงเนาะซึ่งความพิเศษของตัวนี้นะครับมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับสาย Defender นะครับให้กลายเป็นสาย Attacker ได้ด้วยเนาะหรือว่าแบบมีการโจมตีที่รุนแรงมากขึ้นนะครับเมื่อ แอสต้า นะครับถ้าอยู่ในสถานะ Anti เวทมนต์นะครับก็จะสามารถเพิ่ม damage ให้กับตัวเองได้นะครับมีหนำซ้ำนะครับแบบว่า damage เนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับสามารถทำไปได้ถึงหลักล้านเลยทีเดียวนะครับสำหรับในโหมด พี วี พี เนาะแต่ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขนะครับในการจัดทีมที่แบบว่าเข้ากับทีมของ แอสต้า เนาะแล้วก็จะเป็นในการจัดของนะครับในการใส่เซตต่างๆครับให้เข้ากับตัวเขาเนาะแล้วก็จะเป็นข้อเสียข้อหนึ่งเหมือนกันเนาะถ้าสำหรับว่า แอสต้า เนี่ยไม่ได้อยู่ในโหมด Anti เวทมนต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่เป็น Defender ธรรมดาอ่าก็ถือว่าเป็นตัวที่ถึกนะครับแต่แค่เอ่อเราจะโจมตีฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่ค่อยแรงเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะมีตัวละครที่สามารถเอามาใช้ได้ดีคู่กับ แอสต้า นะครับนั่นก็คือราชินีแห่งป่าแม่มดนะครับเพราะว่า skill ulti ของราชินีแม่มดนะครับมันจะสามารถเซตค่าของตัวละครในทีมของเรานะครับหนึ่งตัวเนาะที่มีค่า def สูงสุดนะครับเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันก็จะไป combo กับ skill passive ของ Asta Black นะครับเมื่อเลือดนะครับต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเข้าสู่โหมด Anti เวทมนต์นะครับแล้วก็จะทำให้ แอสต้า นะครับสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มได้นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อค่า def นะครับในทุกๆ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะหรือก็คือถ้า แอสต้า ของเราเนี่ยมีค่า def อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็จะบวกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ถ้ามี สามพัน เนี่ยมันก็จะบวกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็หมายความว่าถ้า แอสต้า ของเรานะครับมีค่า def ยิ่งมากเท่าไหร่นะครับการเข้าสู่โหมด Anti Magic นะครับก็สามารถทำให้สร้าง damage เพิ่มขึ้นได้มากเท่านั้นนะครับก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ทำให้เป็นการพลิก meta นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่โกงเลยทีเดียวนะครับหรือว่าสรุปง่ายๆก็คือเป็นทั้งตัว Attacker นะครับแล้วก็เป็นตัวแท้งในตัวเดียวเลยนะครับนี่ก็เป็นแค่อีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำไม แอสต้า ของเรานะครับควรจำเป็นจะต้องสุ่มให้ได้นะครับแต่ตัวนี้นะครับก็ยังถือว่ามีข้อเสียอีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับคนที่จัดทีมโดยไม่ได้ใส่ราชินีแม่มดเข้ามานะครับเพราะว่า แอสต้า เนี่ยสามารถโจมตีรุนแรงได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องอาศัยในโหมดของ Anti Magic เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าในโหมด พี วี พี เนี่ยถ้า แอสต้า เนี่ยไม่ได้อยู่ในโหมด Anti Magic เลยเนี่ยก็จะทำให้มีโอกาสตายก่อนได้นะครับในการเข้าสู่โหมด Anti Magic เนาะเพราะว่าถ้าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาใช้เป็นทีม speed หรือว่าทีม stun ที่เอ่อทำให้ แอสต้า เนี่ยไม่สามารถเข้าสู่ Anti Magic ได้เนี่ยมันก็สามารถทำให้ แอสต้า เนี่ยของเราเนี่ยตายได้นะครับก็เลยทำให้หลายๆคนนะครับที่ใช้ แอสต้า เนาะก็จะใส่ราชินีแม่มดเข้ามาด้วยนะครับในการ combo คู่กับ ulti ของเขาเนาะก็จะสามารถทำให้ แอสต้า เนี่ยอยู่ในโหมดของ Anti Magic ได้ในทันทีเลยนะครับคราวนี้ครับก็จะมีคำถามในส่วนของ แอสต้า ร่าง Black นี่นะครับว่าจะเข้ามาในเซิร์ฟ Global ของเราเนี่ยเมื่อไหร่นะครับโดยตามหลักของเนื้อเรื่องของ Black Clover M นี่นะครับหรือว่าถ้าอ้างอิงจากเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับโดยตัวละครตัวนี้นะครับก็จะมา ในช่วงที่มีการอัปเดตนะครับไปถึงป่าเวทมนต์แล้วเนาะเพราะว่าในอนิเมะเนี่ยก็จะเป็นร่างแอสตาเนี่ยที่ตอนนั้นน่ะเขาจะสู้กับพวกอาณาจักรไดมอนด์นะครับที่มาบุกป่าเวทมนต์เนาะซึ่งก็จะเป็นครั้งแรกที่แอสตาสามารถเข้าสู่โหมดร่างครึ่งปีศาจได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการเอาเข้ามาของเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเกาหลีเนาะแล้วก็ในส่วนของ global นะครับซึ่งก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าได้มีการเร่ง patch กันเพื่อที่จะให้ตามทันของเซิร์ฟเวอร์หลักอย่างญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเนาะเลยทำให้มีความเป็นไปได้นะครับบวกกับข่าวลือด้วยนะครับว่า Asta Black เนี่ยจะเข้ามาภายในเดือนหรือ สอง เดือนนี้นะครับแต่ก็น่าจะเป็นในส่วนของซีซั่นที่ สาม หรือว่าหลังซีซั่นที่ สี่ นะครับก็น่าจะเป็นราวๆช่วงนี้เนาะเพราะว่ามันจะต้องมีการอัปเดตตัวละครตัวอื่นมาก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเรียงตามเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยก็จะเป็นฟาน่าเนาะที่เป็น Attacker สีเขียวนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละคร rate up ธรรมดาเนาะแต่ก็ถือว่าอยู่ใน top เซิร์ฟเลยนะครับสำหรับ rank เอส เอส เนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ควรมีเก็บไว้ใน ไอ ดี นะครับหรือว่าใครอยากจะปั้นสุดไปก็ทำได้เลยนะครับสำหรับฟาน่าสีเขียวตัวนี้นะครับซึ่งหลังจากที่ฟาน่าเข้ามาแล้วนะครับก็อาจจะเป็นสัญญาณนะครับในการที่จะส่งแอสตาเข้าตามมาติดๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าทาง Global เนี่ยอยากจะเร่ง patch ให้ตามทันเซิร์ฟเวอร์หลักจริงๆเนี่ยก็น่าจะทำแบบนี้นะครับก็จะประมาณนี้โอเคคราวนี้เรามาดูกันถึงการมาของแอสตาในรอบนี้นะครับก็มีความเป็นไปได้นะครับที่จะเอาเข้ามาพร้อมกับตู้จูเลียสนะครับเพราะว่าในทางเซิร์ฟของญี่ปุ่นนะครับตอนที่แอสตาร่างปีศาจเข้ามาเนี่ยเขาได้เอาตู้ของจูเลียสเข้ามาด้วยนะครับสำหรับใครที่พลาดในส่วนของการ์ดจูเลียสนะครับหรือว่าตัวละครจูเลียสเนี่ยใครที่ยังไม่ครบห้าดาวนะครับก็ถ้าเพชรเหลือนะครับก็ให้ไปตามกันได้นะครับสำหรับใครที่พลาดในส่วนของตรงนี้ไปเนาะโดยเฉพาะการ์ดนะครับก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ควรค่าแต่การเก็บไว้นะครับหรือว่าถ้าใครสามารถปั้นไปถึงห้าดาวได้เนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะครับถ้าเขาเอาตู้จูเลียสเข้ามาจริงๆนะครับถ้าใครเพชรเหลือเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับโอเคคราวนี้เราจะมาพูดกันถึงสาเหตุนะครับว่าทำไมตัวละครแอสตานะครับเป็นตัวละครที่แพงที่สุดในเกมณตอนนี้แล้วนะครับโดยเราจะมาเทียบกันดูนะครับสำหรับตัวละครทั่วไปเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวละครซีซั่นหรือว่าตัวละคร rate up ทั่วไปนะครับทุกตู้นะครับก็จะมีการการันตีอยู่ที่ สองร้อย roll นะครับนั่นก็รวมถึงตู้แอสตาด้วยนะครับแต่สาเหตุนะครับสำหรับตัวละครแอสตานะครับที่เป็นตัวละครที่แพงนะครับนั่นก็คืออย่างแรกนะครับตัวละครแอสตานะครับไม่สามารถใช้ตั๋วธรรมดาในการสุ่มได้นะครับซึ่งจำเป็นจะต้องใช้ตั๋วสีม่วงเท่านั้นนะครับเพราะว่าเป็นตัวละคร limited จริงๆนะครับซึ่งก็จะแตกต่างจากจูเลียสนะครับที่สามารถใช้ตั๋วธรรมดาในการสุ่มได้นะครับโดยตั๋วสีม่วงนี้นะครับก็จะมี สาม วิธีนะครับในการหานะครับซึ่งอย่างแรกนะครับก็จะเป็นการใช้เพชรนะครับซึ่งเป็นเพชรเติมเท่านั้นนะครับในการแลกนะครับโดยที่ใครที่เป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการหาตั๋วสีม่วงอันนี้นะครับต่อมานะครับก็เป็นอย่างที่สองเนาะซึ่งถ้าเทียบจากเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีการแจกนะครับเป็นรางวัลในการ login เนาะสำหรับการ login เข้ามานะครับก็จะได้ทั้งหมด สิบ ใบนะครับในตลอดระยะเวลาอีเวนต์เนาะซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับก็อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะว่าบางอย่างในหลายๆกิจกรรมเนี่ยของทางเซิร์ฟหลักแล้วก็เซิร์ฟ Garena เนี่ยก็ไม่เหมือนกันก็มีนะครับก็อาจจะ ได้หรือว่าไม่ได้หรือว่าได้น้อยอะไรต้องรอดูทางเกมอีกทีนะครับต่อมาก็จะเป็นอย่างที่สามนะครับในการหาเนาะก็คือการที่เราเอาเพชรเนี่ยธรรมดาเนี่ยไปแลกได้นะครับซึ่งมันจะสามารถแลกได้ทั้งหมดสองร้อยโลนะครับซึ่งก็หมายความว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยเราสามารถสุ่มได้มากสุดเนี่ยแค่สองร้อยโลเท่านั้นนะครับหรือว่าสองร้อยสิบโลเนาะถ้าเรารวมในส่วนของตั๋วแจกไปด้วยเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับซึ่งระบบในการแลกเพชรธรรมดานะครับก็จะมีในส่วนของการ์ดด้วยเนาะซึ่งมันจะสามารถเอาเพชรของเราเนี่ยไปแลกได้นะครับอันนี้ก็จะแนะนำนะครับในส่วนของกรณีที่ไม่ได้การ์ดจริงๆในการการันตีแล้วเนาะเพราะว่าราคาในการแลกการ์ดหนึ่งใบนะครับมันก็จะอยู่ที่ สองหมื่น เพชรเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแพงพอสมควรเนาะสำหรับสายฟรีนะครับเพราะว่าการที่จะหาได้ในเพชรแต่ละเม็ดเนี่ยมันค่อนข้างยากแล้วนะครับถ้าเราเคลียร์อีเวนต์ต่างๆเนี่ยหรือว่าแบบว่าเราไปทำกิจกรรมต่างๆจนหมดแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหาเพชรยากพอสมควรแล้วนะครับนอกจากการดองแบบยาวๆเลยเนาะถึงจะหาพอเนาะแต่ถ้าระยะเวลาในการเร่ง patch เนี่ยเขาเอามาแบบว่าเร็วมากๆเนี่ยเราก็อาจจะดองไม่ทันก็ได้นะครับคราวนี้เราจะมาพูดกันถึงในส่วนของราคานะครับที่ใช้ในการแลกตั๋วม่วงของ แอสต้า ร่าง Black นี่นะครับโดยการแลกตั๋วนะครับมันจะมี step ในการขึ้นราคาอยู่ด้วยนะครับโดยจะมีช่วงอยู่ที่ สิบ โลถึง เจ็ดสิบ โลแรกนะครับก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับต่อมาก็จะเป็น step ที่สองนะครับแปดสิบ โลแรกถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โลนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับส่วน step ที่สามนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบ โลนะครับถึง สองร้อยเนาะก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นั่นเองนะครับซึ่งถ้าการันตีนะครับของ Asta Black นะครับถ้าเราเอา step ทุกอันเนี่ยมารวมกันแล้วนะครับเพชรที่เราจะต้องใช้ในการการันตีเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามหมื่น นะครับก็จะต่างกับตัวอื่นนะครับที่จะใช้การันตีอยู่ที่แค่ สองหมื่นสี่พัน เม็ดเท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับยังไม่รวมค่าการ์ดนะครับถ้าเราเกลือจนที่แบบว่าไม่ได้การ์ดเลยเนี่ยแล้วเราต้องมาซื้อเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าหมื่น เลยเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบแพงโคตรๆเลยนะครับสำหรับสายฟรีนี่ผมบอกเลยว่าร้องแน่นอนแต่เอาจริงๆก็คงไม่มีใครเกลือขนาดนั้นหรอกมั้ง ซึ่งถ้าใครอยากรู้นะครับว่า rate ของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับในการสุ่มแอสตาเนาะยังไงก็ไปย้อนดูกันได้นะครับ โอเคหลังจากที่เรารู้จำนวนเพชรที่แน่นอนแล้วนะครับในการการันตีเนาะเราก็จะมาวางแผนกันนะครับในการหาเพชรเพื่อที่จะเอามาสุ่มแอสตานะครับหรือว่าดองเพื่อรอแอสตาเข้ามานะครับโดยจากการคาดการณ์นะครับก็อาจจะเข้ามาภายในหนึ่งเดือนหรือสองเดือนนะครับโดยเป้าหมายนะครับก็จะอยู่ที่ สามหมื่น เพชรเนาะซึ่งอย่างที่ผู้เล่นที่เล่นมาตั้งแต่แรกนะครับก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าหลังจากที่เราเคลียร์อีเวนต์ต่างๆเนี่ยจนครบจนที่ไม่ไม่สามารถเนี่ยหาเพชรในการแจกหรือว่าการฟาร์มแบบได้แล้วเนี่ยผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากได้แอสตาตัวนี้จริงๆนะครับผมแนะนำให้ดองนะตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าจาก สามหมื่น เพชรเนี่ยถ้าแบบใครเล่นอีเวนต์ไปทั้งจนหมดจนไม่รู้ว่าจะไปฟาร์มที่ไหนแล้วเนี่ยก็ถือว่าควรจะดองให้แบบได้นานมากที่สุดนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแอสตาเนี่ยจะมาเมื่อไหร่เนาะซึ่งคำแนะนำนี้ก็ถือว่า แล้วแต่นะครับสำหรับคนที่อยากได้ตัวนี้นะครับเพราะว่าแอสต้าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัว limited จริงๆนะครับที่ถ้าตัวนี้มีการเข้ามานะครับก็อาจจะใช้กันแทบทุก ไอ ดี หรือว่าเต็มเซิร์ฟเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับก็อาจจะลำบากนะในช่วงนั้นเนาะซึ่งก็เปรียบเทียบนะครับสำหรับใครที่ไม่มีโนเอลหรือว่าจูเลียสในยุคนี้นะครับก็น่าจะพอเข้าใจนะครับว่าการที่เราไม่มีตัว meta ใน meta นั้นๆเนี่ยก็น่าจะค่อนข้างลำบากนะครับแต่ก็แน่นอนครับสำหรับตัวละครที่อาจจะเข้ามาก่อนแอสตานะครับมันก็จะมีตัวละครที่แบบว่าเราข้ามได้หรือว่าเราใช้กุญแจเปิดได้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับสำหรับตั๋วที่เรามีนะครับเราก็สามารถเอาไปสุ่มในตัวละครที่เราอยากได้มาก่อนแอสตาได้นะครับเพราะว่าตั๋วธรรมดาเนี่ยยังไงมันก็ไม่สามารถเอาไปสุ่มแอสตาได้อยู่แล้วเนาะซึ่งเราก็สามารถใช้ได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็เก็บแค่เฉพาะเพชรก็พอนะครับในส่วนของ สามหมื่น เนาะถ้าอยากได้การันตีนะครับโดยเฉพาะใครที่เป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนะครับยังไงก็น่าจะถึงเวลาที่ควรจะดองเพชรได้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะใช้สุ่มเนี่ยก็ใช้แค่ตั๋วธรรมดาก็พอเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ